สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องพบพ่อกับสว่างอีกแล้วเนาะพบพ่อกับสว่างตอนนี้ก็ยังอยู่เฮือนน้องอ้อมอยู่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เพิ่นตู้ซิดเนาะสิเอารถจักรไทยมามอบให้น้องอ้อมพี่น้องที่ว่าเงินพอหักเพิ่นซื้อให้น้องอ้อมเป็นของขวัญที่ขึ้นบ้านใหม่เนาะก็เพิ่นสิมามอบมามอบให้เมื่อขึ้นเฮือนใหม่เลยเนาะรถก็ใหม่ เฮือนก็ใหม่พี่น้องไอ้ปะสว่างสิพาพี่น้องไปเบิ่งนํกันเลยเนาะว่าเพิ่นเฮ็ด เพิ่นสิเฮ็ดแบบใดเนาะเพิ่นสิแบบ เซอร์ไพรส์น้องอ้อมพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิเฮ็ดแบบใดเนาะไปสว่างสิพาไปเบิ่ง ทางรถใหม่ของน้องอ้อมพี่น้องเอ้ยทางพ่อหักของเพิ่นซื้อให้เนาะเพิ่นก็แบบบ่ได้บอกน้องอ้อมแบบเซอร์ไพรส์พี่น้อง <laughs> ถูกไหม เพิ่นสิเซอร์ไพรส์น้องอ้อมพี่น้องเอ้ยมื้อขึ้นเฮือนใหม่เนาะ
ซื้อรถใหม่ดูยัง ซื้อรถใหม่งามบ่
เอ อ
อาถือให้ข่อยแน่
งามใช่ปะ
อาถือให้ตู้เลี้ยงถือน้ำ
สบายดีเด้อตู้ซิดกับบ่าวเวียงเนาะ
สมเครื่องเลย อ่าสบายดี
อ่าสบายดีเด้อ
บ่าวคำพร้อมอ๋อตู้
งามบ่ซื้อรถใหม่นี่
เนาะ
ไปเท่บ่
<laughs>
พี่น้องไปเห็นเรื่องแล้วเร็ว ไปเท่ไปเท่บ่ขับรถนี่ เท่หามไม่เท่าเพิ่นว่าเท่พี่น้องเลยเนาะ
งามบ่งามบ่ สีนี่งามบ่พี่น้องสีนี่งามบ่
อ่า
สีงามเนาะ
เนาะเป็นนั้นเนาะ
เออน้องอ้อมมาเบิ่งดูสีนี่งามบ่
น้องมาเบิ่งดูว่าตู้ทิศงามบ่นี่ฮะ
เอ้าสบายดี
เนาะให้น้องอ้อมมาเบิ่งว่าสีนี่งามบ่เนาะ
โอ้ข่อยซื้อใหม่ได้นี่
โอ้ยทำไม
เออมาเบิ่งดูรถข่อยงามบ่
พูดน้องอ้อมก็ได้
งามบ่
มาเบิ่งดิ
รถใหม่ป้ายยังป้ายแดงป้าย
โอ้ป้ายข่อยยังบ่ได้มีฮอดป้ายพุ่นแล้ว
<laughs> ยังใหม่ใหม่โพดเนาะ
ลองกินว่าว่ายังกินใหม่ๆอยู่เลยนี่
แล้วรถชื่อใหม่เฮ้ย
ว้าตัว
เนาะงามบ่รถข่อยชื่อใหม่นี่
งามบ่น้องสีนี่
มึงแน่บ่ข่อยกะให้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 เพิ่นห่อให้ข่อยยันบ่เปื้อน
ไปอยู่ใกล้ๆเบิ่ง
ว้าตัว
พี่น้องเอ้ย
ทางมันยากเนาะตัวจีเนาะ
นะยันขี้ตมถึกบ่ข่อย
อ๋อใหม่หมาดๆเลยพี่น้อง
เพราะไม่เพราะว่าเรานั่งมานี่ยังยันเปื้อนขนาดนี้นี่
ยังก็ขี้ตมเมื่อกี้เนาะไทยข้างแน่ดี
อู้น้องอ้อม
ที่นี่อยากให้หาม
พี่น้องเอ้ย
น้องไปจับเบิ่งดู
ข้ามกี่ตมไว้ก็หามได้เนาะ
เอ้ยที่นี่ให้
โอ้ยันเปื้อนบ่
เอาไปลองจับเบิ่ง บ่บ่เปื้อน
แน่เด้
โอ้น้องอ้อมบ่อยากจับยันเปื้อน
เพื่อนจับมา น้องอ้อมญาติเพื่อนพี่น้อง
โอ้เพิ่น เพิ่นย่านตู้ซิดให้บ่
มาลองดมดูใหม่ดีบ่
ลองดมเบิ้งนี่
ทานว่าใหม่
ดมดมดมเบิ่งมาอยู่บ่
แม่แม่ดม
มันมาอยู่บ่
คิวๆอยู่บ่เรียกเลย
เออน้องอ้อมดมเบิ่งพี่น้องเอ้ย
ดมบัดดมบอลตู้ซิดนั่งแคมเนาะ
ของไทยของแท้ของแท้พี่น้องเลยเนาะ
ของใหม่ค่ะกี่เด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเนาะอึดบ่ให้ดมเนาะจักก็เนาะ
จักมันยังอันนี้เนาะจักเลขยังอันนี้บ่เรียกเลย รุ่น ข่อยสิเมื่อก็เด้อบัดนี้ให้เบิ่งไม่ชื่อเด้อรถข่อยซื้อมา
เขาไปหามไหมค่ะ
ข่อยซื้อราคาสี่หมื่นแปดข่อยซื้อนะ
อ๋อสี่หมื่นแปดรถจักรไทยบ่คือรถหยังตู้ซิด
สี่หมื่นแปด
รถยังตู้ซิด
รถฮอนด้า
อ๋อ
ฮอนด้าแม่
ตัวของแท้เลยเนาะ
ฮอนด้า อ่า
ลุยขี้ตมคือสิคักเนาะยามนี้
งามอยู่บ่แต่ละคนงามบ่
งามบ่งามบ่
ผู้พี่น้อง
ทำน้องอ้อมได้ขี่นี่งามบ่
งาม
งามบ่
งาม
ลองขี่ดูน้องลองขึ้นนั่งด้วยค่ะลองขึ้นนั่งด้วย
โอ้
ขึ้นนั่งเพื่อนไหนลูกเพื่อนไหน
อ่า
มาขึ้นนั่งขึ้นนั่งเบิ้งขึ้นนั่งเบิ้งนั่งดู
ลองนั่งด้วยครับ
ตอนนี้น้องอ้อมเพิ่นยังบ่ฮู้ว่าเป็นของเพิ่นเนาะ
ลองเบิ้งลองเบิ้ง
อ่าโธ่
อ่าให้น้องอ้อมขึ้นนั่งลองเบิ้ง
เสื้อก็งามสินก็งามรถก็งามพี่น้องเอ้ย
ว่างอยู่บ่
เออ
พี่น้องไง
เครื่องฟิตเนาะเครื่องฟิต
เห็นไหมตัวเวีย
ตากบ่
กล้องเห็นอยู่บ่เห็นบ่สองกล้องบ่
โอ้ตู้ชิด
กล้องข่อยก็เห็นบ่
ตู้ชิดเพิ่นเป็นห่วงเนาะยัน
เอาบ่เอาข่อยเมื่อก็เด้อนี่เด้อใจหลายๆคนเด้อ
ว่าเวียงเพิ่นนั่นเนาะ อ๋อ
เนาะพี่น้องเนาะ
เอา ยังพักกันเงียบเบิดป่านนี้รุ่นได้นี่แต่ละคนรุ่นได้นี่เนาะ
อ้าว
เอาเจ้าสิเมื่อแล้วก็ดีใจนำเจ้าแล้วบัด
อ่า ข่อยสิเมื่อแต่ข่อยสิเมื่อครับบอกคำ ขี่ข่อยสิขี่คันนั้นเมื่อ
เออ
อ่าอ้วน
คันนี้ข่อยสิข่อยสิป้าไว้นี้คันนี้
อ่าอ้วนนั่น
อ้าวป้าไปไผขี่บัดนี้
ป้าให้เจ้าของเฮือนหลังนี้แล้วขี่
โอ้เจ้าของเฮือนหลังนี้ป้าโถ เจ้าเอ้า
เอามือมา อ่ะเอาไข่เลย
โอ้เพิ่นมอบรถให้น้องอ้าวให้แล้วบาดนี้มอบรถให้ให้
อ่า
ตู้ซิดบีบมือแห้งบ่
เออ
ดีใจบ่ อืมดีใจทั้งแม่ทั้งลูกป่านนี้
โอ้เนาะ พอเอากุญแจให้รถคิดว่าเพิ่นเจ็บมือเนาะเพิ่นดีใจ
อ่าสับกึมสับกึมสับกึมชื่อเนาะ
โอ้ย
อ่าครับทีมงานมาซอยกัน
พ่อหักเพิ่นเนาะทางประเทศไทย ไปได้น้องอ้อมดีใจบ่
อ่าพูนทั้งพูนก็ดีใจน้ำเลย
โอ้ทางคุณก็ให้ดีใจนะพี่น้องเอ้ยผู้เนาะ
ให้น้ำแซวๆบาดนี้
โอ้ยเนาะ
ว้า
บ่แม่นว่าดีใจแต่น้องอ้อมกับแม่พี่น้องเพิ่นก็เนาะมือขึ้นเฮือนใหม่บัดน้องอ้อมก็ไล่รถเพิ่นก็ให้น้ำน้ำตาแตกน้ำตาแตน
เพื่อนใหม่มันคือไห้เซลเซลแท้นี่ เมา
<laughs>
ดีใจดีใจน้ำ
โอ้ยนะ
ใจดีใจปลื้มใจ
เออ
น้องแต่เมียสามีก็ให้
น้องเตก็ให้
ว่าไปเอามาโซ่จะซื้อบ่กินนี่
เออก็ว่ามาโซ่ ดีใจน้ำเนาะ
น้องอ้ำเลยจ้ะน้องอ้ำให้อยู่บ่อ่ะน้องออนไปฮู้อีหยังบ่นี่มันแมวอยู่นี่เหรอ คือบ่ให้ไอ้นั่นบ่ได้ยินบ่เพิ่นเว้ากินนี่นะ ฮะ
เนาะเพื่อนจะมีอยู่เนาะบัดนี้เนาะ
โอ้ นี่แต่คนเพิ่นก็ดีใจน้ำน้องอ้อมเนาะมันก็เฮือนเคียงป้าลุงเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ให้น้องเป็นพวกดีเด้อ อ่าเด้อเด้อ
เขากึ่มกับบ่คาดบ่ฟันเนาะพี่น้องบ่คิดบ่ฟันว่าน้องอ้อมสิมีรถเนาะเพราะว่าเขากึ่มกับบรินัดหมายได้แบบ
น้ำมันนี่บ่ได้ให้บ่
เพิ่นจะมากระทันหันเลยเนาะเพราะว่าเฮือนก็ได้แล้ว
นี่ ยังอีนางนี่ท่านได้ให้
แบบว่าว้าดีใจ
<laughs> เราให้ให้เจ็บหัวแล้วนางอ้ำนี่
อ่ะน้องอ้อมโอ้ยพรพอหักเจ้านี่ลูกเพิ่นเป็นคนซื้อรถจักรกันให้เจ้า
โดยขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อพ่อฮักที่ซื้อให้ลูกก็ขอให้ พ่อฮักมีแต่ความสุขความเจริญขอให้ร่ำให้รวย
อืม
สุขภาพแข็งแรงเด้อ
โยคอยเพิ่นอยู่ดีมีแห้งเนาะเป็นโฮมโพโฮมไซให้น้องอ้อมกับครอบครัวน้องอ้อมตลอดไปเนาะ
เนาะ ก็ดีอกดีใจน้ำน้องอ้อมเนาะชาวบ้านก็ยัง ตื้นตันใจน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ย
คือกัน
เนาะ
ไอ้ก็ที่ให้
ตู้เวียงยังไม่ได้ให้ว่าตู้เวียง
เออ
เออสั่งลุย
เวียงยังจะเวียงไปให้นะ
ไม่ได้ น้ำตาบ่
ว้ามากันให้อย่าแซวอันนี้
สั่งลุยเอาได้ซะ
ทางเมียทางทางกันน้ำตาเกือบหน่วยเนาะ
โอ้เพิ่นก็สิมีข่าวดีคือกันมื้อนี้ก็ได้
หลายดีใจ
ดีใจน้ำน้องอ้อมเนาะช่างเนาะ
อันนี้ก็ผูกพันเนาะอยู่กับน้องอ้อม
โดยแม่นแม่นแม่น
เป็นเดือนบ่เดือนปลายบ่หรือเดือนนึง
เป็นเดือนบ่แล้วเฮาก็บ่บ่คิดว่าเพิ่นสิอันผู้ใหญ่เพิ่นก็ถือว่าอุปถัมภ์ค้ำชูน้องอ้อมเฮาก็ดีใจนำเฮาผู้สร้างเนาะ
เนาะแม่น
เฮามาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านให้เพิ่นแล้วก็ เฮาก็ยินดี ยินดียินดียินดีทุกอย่าง ขอบมกขอบใจผู้ใหญ่ใจดีทุกๆทุกท่านเนาะที่เพิ่นเข้ามาช่วยเหลือน้องอ้อม
โด
เฮาเป็นผู้เฮ็ดผู้สร้างให้เพิ่นนี่เฮาก็ดีใจนำคือกันเพราะว่าเฮาเข้ามาแต่ละมื้อเนี่ยมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานให้เพิ่นนี่เนาะ เฮาก็ภูมิใจ
สมมุติเพิ่นถามว่าไผเฮ็ดเฮือนหลังนี้เนาะ
โดยโดยโดยก็แม่น
เฮาก็ออกชื่อเฮาได้เต็มปากเนาะ
แม่นแหละแม่นแหละเฮาก็ดีใจนะเพิ่นเพิ่นได้เพื่อนแล้วก็มีรถเฮาก็แฮงดีใจนะเพิ่นน้องอ้อมเฮาก็
หลาย
ยินดีกับเพิ่นหลายๆ
นั่งเบิ่ง
แม่นทุกคนมาอยู่นี่ดีใจ
ยินดีนำเนาะ
แม่นแม่น
มาขึ้นเฮือนใหม่แหละคิดอยู่ว่าสิเอารถจักรมาให้เนาะ
บ่คิด
ต่อไปก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อบัดนี้เด้อขึ้นเรือนใหม่กะ หาเงินหาคำไกลขึ้นให้เกินเนาะให้คำให้คูณเฮือนเจ้าเด้อ ขี่รถขี่ล่างไกลปลอดภัยเนาะไปใส่มาใส่
สลายมันก็อวยพรอวยไส้ให้น้องอ้อมเนาะกะเอื้อก็สิอวยพรให้น้องอ้อมคือกันเนาะเพิ่นในขึ้นเรือนใหม่มื้อนี้ก็มีไล่รถใหม่ก็เป็นของรถจักรไทยเนาะก็ขอให้น้องอ้อมมีแต่ความสุขความเจริญเด้อบัดนี้เนาะกับวิทุกข์วิทยากไอ้เนาะอัน
แม่นให้คน
ขอบคุณขอบคุณที่ผู้ใหญ่เพิ่นอุปถัมภ์ค้ำสู้น้องอ้อมอีกเนาะก็ขอเพิ่นอยู่ดีมีแห้งเด้อมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยส่วนน้องอ้อมก็ ให้อยู่ดีมีแห้งคือเก่าเนี่ยน้องอ้อมเลยเนาะเป็นเด็กดีของพ่อของแม่เนาะ โดยแต่สิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เซลพี่น้อง
โตเพิ่นยังเช็ดน้ำตาอยู่
น้ำตาแห่งความดีใจเนาะน้องอ้อม
เพื่อนกะไม่รถกะไม่เนาะ โอ้ หน้ากะยังให้หนึ่งบ่น้องอ้อมหน้ากะสิแล้วแล้ว <laughs> มีแต่สิ่งดีๆขับมาได้น้องอ้อมเอ้ยบัดนี้
พ่อในเพิ่นนะบ่
อืมอ่ะเบิ่งหาเบิ่งทะเบียนมันพันจีเบิ่งเรียกเบิ่งก่อน ป้าตู่คำเอ้ยเจ้าซื้อเอาเด้อ
ห้าศูนย์เจ็ด
จะบอกใครนี่นะ
บอกเจ้า
เบาคำ
แม่นบ่
จะคือหูท่านตลอดจะคือหูท่านเบาคำ
<laughs>
บ่หยอกเบาคำ
ไผ่ข่อยอะ
บ่ฮู้คือกันเด้อเนาะบ่ครับซื้อปีนี้บ่มีพี่น้อง
อ๋อ คือว่าจังซั่น
ข่อยได้สิได้ให้
ว่าจังซั่น
ว่าจะให้บ่
แต่จะเฮ็ดให้ข่อยให้คือน้องอ้อมเด้อ
บ่ ถ้าให้ไปนี่ก็พอให้อยู่เนาะ
อืมให้เบิดมือก็ได้บ่แบบนี้
ให้เบา
ถ้าให้ไปตกขี้ตมเมื่อกี้เลยครับบ่เนาะ
เกือบตกขี้ตมบ่
โอ้ตกขี้ตม
จะเฮ็ดจังได๋
ทางยากเนาะทางกลับมาน้องอ้อมบ้านน้องอ้อมเนาะ
หาตุชิดเนาะครับ
เจ้าขี่รถเบาซิดบ่
ข่อยขับรถไปเอง
อืมผู
ตอนนี้สิเมื่อนำกัน
ใจแห้งเนาะ
บ่เฮากับบ่คือสิสุก
พูดเนาะทางตู้ซิดเพิ่นก็ได้บอกน้องอ้อมพี่น้องเอ้ยกาบอกน้องอ้อมเรื่องรถเรื่องล่างให้ไว้ บนมันปลอดภัยเนาะเพราะว่ารถรถรถใหม่นี่ รถไทยนี่ก็สิแบบว่า มันอยากเสียไว้พี่น้องเอ้ยถ้าว่ารับตาหน่อยหนึงก็แม่นคนลักรถเนาะ ก็เฮือนน้องอ้อมนี่ก็สิถ้าว่าน้องอ้อมนี่สิเอาขึ้นได้อยู่บ่เนาะถึงเพราะว่าบันไดมันสูงพี่น้องเอ้ย ก็ รอบเฮือนน้องอ้อมเนาะก็ ผู้ อู้ทางสร้างลุยเพิ่นเอาเครื่องเสียงมาพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาฉลองเฮือนใหม่เนาะปู่ อืม เพิ่นให้เพิ่นสั่งน้องเพิ่นพี่น้องตู้ชิดปู่ กาสิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยสว่างกาสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดี